ตอนนี้ก็ของนครสวรรค์อันนี้ก็จะเป็นพอคุยว่าทำไมต้องเป็นประกันคีย์แมนก็จะมาสไลด์ที่เป็นของเขาเลยก็ อะไรคือประกันคีย์แมนอธิบายไปคร่าวๆเมื่อกี้แต่ทีนี้มาดูข้อหารือของสรรพากรจริงๆเนาะกค 0811/408 จากเว็บไซต์สรรพากรตัวมันอาจจะเล็กไปแต่ขออนุญาตสรุปมาเป็นแบบนี้แล้วกันค่ะค่าเบี้ยกรรมการจ่ายให้กับคณะกรรมการทุกคน ค่าเบี้ยมาบวกกับเป็นรายได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องมีวาระการประชุมต้องมี ให้ ผู้รับผลประโยชน์เป็นทายาทนะภาษีออกให้สามารถทำได้แล้วก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทแล้วก็ไปบวกกลับด้วย ผลประโยชน์ที่ได้รับ เปลี่ยนรายจ่ายเป็นเงินออมค่ะ เปลี่ยนภาษีเป็นรายได้ค่ะสร้างสวัสดิการด้วยการประกันค่ะและที่สำคัญในตอนนี้ยุคนี้เลยสร้างมูลค่าสินทรัพย์ของธุรกิจด้วยทุนประกันชีวิตสินทรัพย์สูงค่ะ คีย์แมนช่วยลด ภาษี อนาคต3ต่อที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะช่วยลดช่วยสร้างค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องช่วยลดภาษี 20% ของบริษัทช่วยลด เงินปันผลเนาะ 10% ในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะช่วยลดหย่อนบุคคลธรรมดาได้อีก แล้วถ้า ในส่วนของผู้ถือหุ้นมีมากเกินไปอนาคตก็สามารถที่จะลดภาษีมรดกได้อีก 5% การบริหารรายจ่ายเนาะก็คืองบการเงินเนี่ยถ้ากำไรสุทธิอ่ะมันน้อยมันก็เอาไปเก็บในสะสมมาน้อย มันก็จะทำให้เราอ่ะประหยัดภาษีหลายหลายภาษีที่พูดมาเมื่อกี้เนาะ ภาษีมรดกในอนาคตอีกร้อย ล้านเกิน100 ล้านเราก็จะเสียภาษี 5% ใช่ไหมคะอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยลดภาษีตรงนี้ได้ จากดูแล้วเนี่ยคณะกรรมการก็มีทั้งหมด5ท่านก็จะเป็นหลานแล้วก็พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ให้ลูกค้าดูย้อนหลังว่าภาษี กำไรสุทธิก่อนเสียภาษีกำไรขาดทุนก่อนเสียภาษีอะค่ะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเสียภาษีเนี่ย6 ล้าน7 ล้าน5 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 ล้าน ถ้ามีประกันคีย์แมนอะ จะสามารถ ช่วยอะไรตรงนี้ได้บ้างเนาะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย รวมทรัพย์สินอื่นด้วยเนี่ยเกิน100 ล้านแน่นอนในทั้ง5ท่านนี้เนาะเพราะว่าอะไรในส่วนของผู้ถือหุ้น มันก็เป็นพันล้านแหละถ้าแยกมาเป็นกำไรสะสมถ้าบังเอิญแต้วไม่เห็นงบของ ลึกๆเนาะของบริษัทซึ่งวันนั้นเขาก็มาฟังกันทั้งหมด3ท่านแล้วก็ฝ่ายบัญชีเก่าแก่ของบริษัทเลยมานั่งฟัง1ท่านแล้วก็น่ารักมากค่ะก็ให้ข้อมูลลงมา ก็ คิดเฉลี่ยไปว่าสามารถทำได้ประมาณ5ล้านนะคะ ก็บอกเขาว่าเอา5ล้านเนี่ยค่ะแล้วก็มาลดว่าถ้าอนาคตอ่ะมันสามารถประหยัดภาษีไปได้เท่าไหร่10ปี15ปีทีนี้แบบว่าขออนุญาตทำมาแบบรวมว่า ถ้าเราเปลี่ยน5ล้านแทนที่จะจ่ายทิ้งให้กับสรรพากรไปเลยเนี่ย เราเปลี่ยนมาทำทุนประกันมันจะได้อยู่ประมาณ66ล้าน66ล้านหารกัน5คนเนี่ยเนาะ หารกัน5คนก็ตกเฉลี่ยคนละ13ล้านเป็นทุนประกันระหว่างทางตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่2แล้วก็อธิบายแบบอะค่ะเป็นต้นไปจะมีเงินปันผลเนาะเหมือนเงินปันผลเลยแต่มันคือเงินคืนเงื่อนไขตามกรมธรรม์เนี่ยคืนมาให้ปีละ100,000 กว่าบาทต่อท่านถ้าเราทำเท่ากัน ต่อท่านเสร็จปุ๊บครบสัญญาก็ได้เงินนี้มันเหมือนเป็นเงินที่เราผันจาก การที่แทนที่จะไปจ่ายสรรพากรโดยตรงเลย เราก็ มาวางแผนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ลดภาระภาษีในอนาคตถึง 3-4 ตัวเนาะ ก็บอกเขา concept แล้วก็เทียบให้เห็นว่าสามารถ ทุนวงเงินเนาะสูงถึง89ล้านเนาะในส่วนของทุนแต่ถ้าผลประโยชน์รวมกับประหยัดภาษีไปด้วยเนี่ย เป็น100 ล้านเลยในระยะเวลา15ปีเพราะเป็นแบบประกัน 15/25 สิ่งที่ต้องการได้ก็คือการมาวางแผนตอนนี้ก็ follow ต่อนะเพราะว่า สิ่งที่เห็นกับสิ่ง เขาเรียกอะไรเทสที่สร้างกับร่างที่เป็นงบที่เราเห็นกับกระแสเงินสดที่มีมันยังไม่ไอ้นี่ cover กันก็พยายามวางแล้วก็กำลังเดี๋ยวจะเข้าไปเดือนนี้อีกเพราะว่าคุยกับผู้ที่ มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุดก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นรุ่นหลานเนาะเขาก็ สนใจแล้วก็อยากทำ บัญชีให้มันถูกต้องแล้วกันเพราะตอนแรกไปเหมือนแบบโอ้ยความหวังไม่มีเลย พอเจอรุ่นใหญ่นะคะในรอบสองนี้ได้มีโอกาสคุยกับหลานก็เลยโอเคแล้วก็ใช้เครื่องมือจีค่ะ สายสัมพันธ์กับหลานนี่แหละค่ะนัดกินกาแฟโน่นนี่นั่นกันค่อนข้างบ่อยก็เดี๋ยว หลานก็จะเชียร์แล้วก็เอาเข้าที่ประชุมแล้วนัดเราไปที อันนี้ก็หลักฐานถ้าจะเข้าร่วมโครงการก็จะได้เพิ่มแต่สิ่งแรกเลยที่เราไปเจอเขาครั้งแรกที่เราต้องการก็คือของงบประมาณในการที่จะวางแผนว่าตามที่เราเสนอไปเลยไหม5 ล้าน แล้วก็ขอสำเนาบัตรประชาชนกรรมการทุกคนเพื่อมาวางแผนว่าจะทำแบบอะไรดี และที่สำคัญก็คือขอพงด กรรมการเนาะปีล่าสุดเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะมาวางว่า คณะกรรมการแต่ละคนพอทำบวกเพิ่มเข้าไปแล้วจะต้อง มันจะโอเคไหมมันเหมาะสมไหมคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบประกันที่ต้องการวางแต่ละท่านเหมือนกันไหมแบบยังไงบ้าง แล้วก็ของบจริงค่ะย้อนหลัง3 ปี แล้วก็นัดวัน อันนี้เราก็จะได้มาเต็มจบแล้ว ทุกท่าน เดี๋ยวสไลด์เสนอ2อันนี้เดี๋ยวส่งให้น้องตุ๋ยนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเปิดกล้องหน่อย <laughs> โค้ชฮอนไปเรียนกับครูตัวจริงมาแล้วอ่ะโค้ชฮอนเป็นยังไงมั่งฟังพี่แต้วแต้วก็ ไม่ได้วิชาการเป๊ะนะแบบเหมือนเล่าเอาของจริงไปเจอมามั่งคนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่ก็สุดยอดแล้วครับ เยี่ยมเลยครูแต้ว นี่แหละครับ
ขอบคุณครับ อ้าวลืมเปิดกล้อง อยู่กันทั้งหมด26ชีวิตรวมพี่แต้วด้วย มีคำถามไหมคะ ปิดกล้องกันเงียบด้วย <laughs> พี่เขาไม่เห็นนะ
เปิดกล้องถ่ายรูปกันก่อนไหมคะ ก่อนจะเผื่อมีคนทยอยออก
เผื่อมีคนทยอย
เปิดกล้องถ่ายรูปกันก่อนไหมคะทุกคน
มีคำถามไหมคะทุกคน
โอ้26 คน เปิดกล้องกันหน่อยนะคะทุกคน ถ่ายรูปกัน
โค้ชฮอนเนี่ยขายมาแล้วนะคะ คีแมนเนี่ย <laughs> มีโอกาสต้องแบ่งปันบ้างแล้วนะคะ
อ่ะค่ะจันหน้าเลยพี่ ขอเชิญโค้ชพลเลยค่ะ
เชิญกันตรงนี้เลยใช่ไหม
ไปเปิดเท่านี้ใช่ไหมถ่ายรูปเท่านี้ แอตตัน
เอา ไม่ได้ยินเสียงเลย
ต้องปิดเสียงค่ะ
ตอมบอกฉันยังไม่ได้เปิด